ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่จริงๆหรอ
โอ้ย
โดนอะไร
เดี๋ยวจะโดน
โดนแกล้งคืนนี้มันต้องแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดเนี้ย
โอ้ยเอาอีกแล้วนะ ไปเลอะอะไรมาอีกแล้ว
ไม่ได้เลอะ
โอ้ยเลอะทุกวัน เล่นซนยังกับเด็กเลยเนี่ย
ไม่รู้อะไรทำให้ผมรักกิ๊กมากขนาดนี้ ความน่ารัก หรือความขี้เล่น แต่ช่างมันเถอะผมขี้เกียจคิดละ เอาเป็นว่าผมอยู่กับกิ๊กแล้วมีความสุขทุกวันแค่นั้นก็โอเคละ
เมื่อไหร่จะมีรถกับเขาบ้างอ่ะ
อยากนั่งเหรอ
อืม
เดี๋ยวจัดให้ ที่เดิมลูกเมย์ ลมเย็นเปล่าอ่ะ
นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมหารายได้พิเศษเพื่อมาซื้อรถซักคัน
ให้ผมไปส่งไหมครับ
จะดีเหรอ
เธออย่าคิดว่าฉันตาบอด ไม่เห็น ว่าเธอไปกับใคร เธออย่าคิดว่าฉันเป็นใบ้ไม่พูดอะไร ไม่ใช่ไม่รู้เลย ถ้าเธอมองว่าฉันโง่งงไม่คิดอะไร ก็เลยอยากบอกเธอสักคำเธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็มีสมองและ หัวใจเกิดแล้วตายเหมือนกับเธอถ้าเธอยังแค่ก็อยากให้ทบทวนว่าฉันจะเป็นยังไง
ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วว่า เรารออยู่ที่หุ่นตัวสีเงินเงินเนี่ยนะ
เธอ อย่าคิดว่าฉันไม่ได้ยิน ถ้อยคำที่เธอพูดกับใคร เธออย่าคิดว่าฉันไม่เข้าใจเหมือนไม่ได้ใช้ ภาษาเดียวกับเธอ ถ้าเธอมองว่าฉันโง่งมไม่คิดอะไร
ไมค์จะรักกิ๊กตลอดไปอะ
ก็เลยอยากบอกเธอสักคำเธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งม
เป็นไรเนี่ย
ีชีวิต
ตกลงจะไม่พูดใช่ไหมเราไม่ต้องมาคุยกันเลยนะ
ที่คิดได้ และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็มีสมองและหัวใจเกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ ถ้าเธอยังแค่ก็อยากให้ทบทวนเธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็มีสมองและหัวใจเกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ ถ้าเธอยังแค่ก็อยากให้ทบทวนว่าฉันจะเป็นยังไง
นี่มาทำอะไรอ่ะลงมา เราบอกให้ลงมาไง
เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็มีสมองและหัวใจเกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ ถ้าเธอยังแค่ก็อยากให้ทบทวนว่าฉันจะเป็นยังไง
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร่างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร